และร้านนี้คือร้านกุ๊กช็อปร้านแรกในเมืองไทย อร่อย สวัสดีครับ iTAN TV วันนี้ขอทำตัวเป็นรุ่นใหญ่ พามาร้านอาหารเก่าแก่อีกสักร้าน เราต้องย้อนรอยไปก่อนว่า วัฒนธรรมการกินของคนไทยเนี่ยกว่าจะไม่มีร้านอาหารฝรั่งมากมายแบบอิตาเลียนฝรั่งเศส หรือร้านนานาชาติในเมืองไทยเนี่ยรากเหง้ามันเริ่มต้นยังไง และนั่นเป็นที่มาของการที่เรามาร้านนี้ในวันนี้ และนั่นก็คือร้านนี้สีลมภัตตาคาร แต่เราไม่ได้อยู่กันสีลมนะวันนี้เราอยู่กันบรมราชชนนีตลิ่งชัน เพราะว่าเขามีการย้ายที่ตั้งมาอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนจริงๆเดิมทีเขาอยู่สีลมนั่นแหละ แล้วก็มันมีเรื่องของราคาที่ดินหรืออะไรก็ตามขายที่ดีกว่า และสุดท้ายทนความเรียกร้องของคนรุ่นเก่าไม่ไหวเลยอะยอมกลับมาเปิดใหม่ แล้วมาเปิดที่บรมราชชนนีนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันเสียงเบาๆข้างใน นี่ประวัติยาวนานแบบนี่คือร้านเดิมเลยเดี๋ยวเราอินเสิร์ตรูปร้านเดิมให้ดูมึงมาดูรูปพี่อิงโคตรเด็กเลยพี่อิงเขาบอกว่าขอประกาศว่าสุดแสนดีใจเพราะร้านในดวงใจสีลมภัตตาคารระดับตำนานกุ๊กช็อปจีนไหหลำปนฝรั่งย่านสีลมที่ปิดตัวไปกันยา 255 ได้กลับมาเปิดใหม่ย่านตลิ่งชันบรมราชชนนีและวันที่พี่อิงเขียนนี่ก็คือปี 2557 แล้วเขาบอกร้านนี้นะสีลมภัตตาคารเริ่มกิจการใน2495 ซึ่งที่เราเท้าความไปว่ามันเป็นรากเหง้าของการกำเนิดร้านอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งอาหารจีนอาหารอะไรในเมืองไทยเนี่ยเพราะร้านสไตล์เนี้ยคนโบราณเขาเรียกกุ๊กช็อปกุ๊กช็อปก็คือมาจากคำว่ากุ๊กที่ cook อะสมัยก่อนอะเขาเรียก chef ว่ากุ๊กเหมือนพ่อครัวเนี่ยเขาเรียกกุ๊กกุ๊กช็อปก็คือช็อปร้านของพ่อครัวซึ่งพ่อครัวในที่นี้ก็คือพ่อครัวชาวจีนตามประวัติศาสตร์แล้วพ่อครัวชาวจีนไปเป็นลูกมือของพ่อครัวอาหารฝรั่งในรั้วในวังสมัยรัชกาลที่6แล้วก็เขาเรียกว่าครูพักลักจำฝึกวิชาต่างๆจนออกมาเปิดร้านของตัวเองซึ่งสมัยนั้นก็ขนานนามเรียกร้านลักษณะนี้ว่ากุ๊กช็อปก็คือร้านอาหารฝรั่งที่ทำโดยชาวจีนแล้วก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นอาหารจีนปนอยู่นิดหน่อยและร้านนี้คือร้านกุ๊กช็อปร้านแรกในเมืองไทยนี่โอ้โหดูความขลังของกุ๊กช็อปร้านแรกในเมืองไทยนี่คือป้ายตั้งแต่ดั้งเดิมไหมครับ
ใช่ครับ
ป้ายตั้งแต่สีลมเลย
สีลมเลยครับ
2495
จริงๆป้ายเนี่ยเกิดขึ้นก่อนครับในช่วงที่เราเปิดร้านครั้งแรกตอนช่วง2481 ต้อง
ป้ายอันนี้เกิดขึ้นก่อนสีลม
ครับ ก่อนที่จะจดทะเบียนบริษัทคือ 2495นี่คือเป็นปีจดทะเบียนบริษัทครับ
อ๋อ แต่จริงๆร้านสีลมภัตตาคารเปิดตั้งแต่ 2481 84 ปีแนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวกล้องนี้เลย
81ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมสุเชษฐ์นะครับ กฤษภานุรัตน์เป็นทายาทรุ่นที่3ของสีลมภัตตาคาร
และนี่ก็คือกุ๊กช็อปร้านแรกในเมืองไทยถูกไหมครับ
ใช่
ในเมื่อมัน 84 ปีแล้วที่ยังหนุ่มยังแน่นไม่ได้เป็นรุ่นแรกแน่นอน
อ๋อผมเป็นรุ่นที่3
รุ่นที่ 3 แล้ว
ใช่ครับ
รุ่นแรกก็คือ
อากงอันนี้คืออากงครับแล้วก็ภาษาจีนไหหลำเรียกว่าเน่อากงนี่คือผู่หนีจิวนายผู่หนีจิวแล้วก็อเน่ก็คือห่านยกหลาน
ซึ่งสองท่านนี้ก็คือมีศักดิ์เป็นอากง
อากงครับ
นะครับแล้วเราสืบต่อร้านนี้มากี่ปีแล้ว
เราย้ายจากที่ร้านเดิมสีลมวัดแขกเนี่ยซอย15เนี่ยมาที่นี่เป็นปีที่9แล้วครับ
งั้นเดี๋ยวเท้าความให้วัยรุ่นที่ดู iTAN TV กุ๊กช็อปจริงๆแล้วคืออะไร
จริงๆเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งนะครับ
ที่ผมพูดเมื่อกี้ถูกไหมกุ๊กพ่อครัวชาวจีนอยู่ในวังเป็นลูกมืออาหารฝรั่งออกมาเปิดร้านอาหารก็คือขายอาหารฝรั่ง
ถูก ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะนั้นกุ๊กช็อปจริงๆไม่ใช่อาหารจีน
ไม่ใช่
สีลมภัตตาคารไม่ใช่ร้านอาหารจีน
ไม่ใช่
เป็นร้านอาหารฝรั่ง
ฝรั่ง
ที่ทำโดยพ่อครัวชาวจีน
ถูกต้องครับ
ในสมัยโบราณ
ถูกต้องครับ
อ่ะคราวนี้รุ่นที่3แล้ว
ครับ
เมื่อกี้เห็นไว้ว่ามีรุ่นที่4 เตรียมต่อแล้ว
มีครับผมโชคดีมากลูกชายคนกลางรับช่วงต่อ
นี่เมื่อกี้พี่สุเชษฐ์บอกว่าโชคดีมากมีทายาทรุ่นที่4มารอรับแล้ว
ครับ
นั่นก็คือ
ผมธีรวัฒน์อิสภานุรักษ์ครับ
ซึ่งต่อไปวัยรุ่นที่มาสีลมภัตตาคารได้เจอน้องแน่นอน
แน่นอน
เดี๋ยวเราให้น้องมาอธิบายอาหารก่อนอื่นเราถามต่อก่อนนิดนึงว่าแล้วพอมันเป็นกุ๊กช็อปอาหารฝรั่งเนี่ยอาหารฝรั่งในอดีตเขากินอะไรกันบ้างครับ
แกงกะหรี่ไก่ซี่โครงหมูสลัดเนื้อสันเนื้อสันนี่เป็นอะไรที่เป็นที่นิยมอยู่ชาวตะวันตกอยู่แล้ว
คือสเต็กใช่ไหมครับมันคือสเต็กในอดีต
ใช่สเต็ก
สมัยก่อนพ่อผมชอบเรียกซีเต็กซีตู
ใช่คือคนจีนไหหลำเนี่ยเขาจะพูดเพี้ยนๆหน่อยซีเต็กซีตูอันนี้คือ
ซีเต็กซีตูคือสเต็กกับสตู
ใช่ที่คนจีนไหหลำมักจะพูดเพี้ยนในสมัยนู้นนะครับ
ซึ่งร้านนี้ก็คือเมนูไฮไลท์เลยคือซีเต็กซีตู
ซีตูครับใช่
ก็คือ สเต็กก็คือสลัดเนื้อสัน
ครับ
ซีตูก็คือสตูลิ้นวัว
สตูลิ้นวัวใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูซีเต็กซีตูและเมนูกุ๊กช็อปว่าอาหารฝรั่งสมัยก่อนเขาทำกันยังไงทำเหมือนอาหารฝรั่งสมัยนี้ไหมแล้วรสชาติเป็นไงเดี๋ยวตามไปดู
อันนี้เป็นสลัดเนื้อสันเราจะใช้เนื้อสันในแท้ๆเลย แต่น่าจะเป็นวัวไทยอะนะไม่ได้วัวนอกหรอก การทอดเนื้อเนี่ยเราต้องหมักเนื้อไว้ก่อนอย่างน้อย1 วัน เพื่อให้เนื้อนุ่ม
แล้วตอนนี้ก็คือนั่งอยู่ในสีลมภัตตาคารซึ่งย้ายจากสีลมมาอยู่ที่ตลิ่งชันเนี่ยบรรยากาศคือแบบโต๊ะนี่คือเคยนั่งตั้งแต่เด็กอะเก้าอี้คือแบบทุกอย่างเขายกสีลมภัตตาคารจากสีลมมาอยู่ตลิ่งชันเลยอะซึ่งเมนูวันนี้ที่เราจะกินกันอะก็คือเมนูที่แบบกินตั้งแต่เด็กเหมือนกันแล้วมันเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าถ้าไปร้านชนิดกุ๊กช็อปห้ามพลาดเมนูเหล่านี้เดี๋ยวเรารออาหารมาเชิญครับ
นี่เป็น สลัดเนื้อสันนะครับ
สลัดเนื้อสันนี่ ซึ่งเมนูเนี้ยมันก็คือ inspiration มาจากสเต็กของฝรั่ง อย่างที่บอกว่าในอดีตอ่ะกุ๊กชาวจีนเข้าไปทำงานอยู่ในวังสมัยรัชกาลที่ 6 แล้วก็เป็นผู้ช่วย chef ฝรั่ง ก่อนเขาจะออกมาเปิดก็คือเขาก็ได้สูตรพวกอาหารสเต็กมา คนโบราณเขาเรียกร้านประมาณนี้ว่าแบบซีเต็กซีตัวก็จะพูดไม่ชัดนิดนึง
ต่อไปนะครับเป็นสตูลิ้นวัวนะครับ
เห็นไหมมีซีเต็กก็ต้องมีซีตู นี่ให้กล้องดูชัดๆนี่คือสตูลิ้นวัว นี่อ่ะดูขนาดของลิ้น
ต่อไปเป็นซี่โครงหมูนะครับเป็นน้ำ
ซึ่งนี่ไฮไลท์เลย นี่คือเมนูที่ชอบที่สุดในร้านกุ๊กช็อป มันคือ pork chop ซึ่งเขาก็จะมีความเป็นจีนนี่คือเขาเอาซี่โครงหมูไปทอดก่อน แล้วก็อยู่ในเกรวี่แล้วก็มี peas เหมือนเห็นไหมมันก็จะมี peas มาแสดงความเป็นจีน มันก็คือนี่ทงคัตสึอะวัยรุ่นทงคัตสึมันคือเป็นแบบแป้งขนมปังบางๆ ล้อมรอบสันซี่โครง
แกงกะหรี่ไก่นะครับ ตัวนี้จะทานคู่กับขนมปังแล้วก็เนยนะครับ
อ่ะ ไหนๆยกอันนี้มาถามเลยถามแกงกะหรี่แบบจีนอ่ะมันต่างแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแกงกะหรี่แบบของแขกยังไง
ของจีนนะครับก็จะรสชาติไม่จัดมากแล้วก็
จางๆหน่อย
ใช่ครับแล้วก็มันจะความมันหรือว่ากะทิถึงขนาดแบบไทยก็จะไม่เชิงขนาดนั้นครับแล้วก็ไม่ถึงอินเดียที่จะแบบรส
เข้มข้นเครื่องเทศ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยถามว่าแบบแกงกะหรี่มัน inspiration มาจากอาหารฝรั่งไงถึงเรียกกุ๊กช็อปเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันมีแบบ migrate ของคนอินเดียใช่ป่ะเมืองขึ้นอะไรก็ตามที่แบบอังกฤษไปล่าอาณานิคมเพราะนั้นก็จะมีแบบคนฝรั่งที่เรียกว่าคนอินเดียแล้วกันที่อยู่ในประเทศแบบอังกฤษเขาก็กินแกงกันซึ่งแบบจีนก็จะรสจางกว่าแล้วเสิร์ฟกับอาจาดนี่อาจาดเห็นไหม แล้วไฮไลท์เลยโหเนี่ยยิ่งแม่งยิ่งกว่าไฮไลท์อีกโคตรไฮไลท์ของไฮไลท์ เดี๋ยวมากินให้ดูว่าทำไมเป็นไฮไลท์
ต่อไปนะครับเป็น
ผัดจับฉ่าย
จับฉ่ายไหหลำถูกต้องครับ
ไหหลำอันเนี้ย คนดูที่เป็น FC กันมานานก็คงจะรู้ว่า <laughs> ไม่ใช่ทางของกูแน่ๆ
ต่อไปเป็นก๊วยซีหมี่ไก่นะครับ
โกยซีหมี่ไก่
ซี่โครงหมูเหล้าแดงนะครับ
ซี่โครงหมูเหล้าแดงมันก็คือเหมือนกับ inspiration เหมือนปีกไก่เหล้าแดงป่ะอันนี้
ใช่ครับแต่ว่าใช้เป็นซี่โครงหมูแบบเดียวกับ pork chop ครับ
นี่มันก็คือเป็นแบบเหล้าแดงเหมือนที่อยู่ในปีกไก่เห็นไหมแล้วข้างในเป็น pork chop เราไหนๆซ่อมคาอยู่เราเริ่มมานี้ก่อนแล้วกันพร้อมไหมพร้อมไหม กูพร้อมแล้ว อร่อยมันคือซอสเหมือนปีกไก่เหล้าแดงจริงด้วยเหมาะมากสำหรับคนเป็นเกาต์กินปีกไก่เหล้าแดงไม่ได้กินซี่โครงหมูเหล้าแดงเลยแล้วก็ย้อนกลับมาก่อนที่จะเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าขนมปังที่นี่คือมันอร่อยจนเขาขายเป็นแบบเป็นปอนเป็นแถวอะแล้วคนซื้อแต่ขนมปังกลับบ้านไปอะเพราะว่าคนสมัยก่อนคนจีนที่มากินกุ๊กช็อปอะเขากินอย่างงี้เขาฉีกงี้ เขาฉีกกินอย่างงี้นี่ทาเนยนะ ทาเนยเสร็จใช่ไหม เขาจิ้มกับแกงกะหรี่ อร่อยยิบหาย นี่อย่างงี้ เขากินแบบนี้ดูความนุ่ม พิเศษไงคือการเอาสเต็กที่แบบ pan fry อ่ะกินกับน้ำสลัดที่แบบมีความหวานนิดนึงมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยครับ ไหนเขาบอกว่าต้องกินแบบจับฉ่ายไหหลำเขี่ยให้ดูเขี่ยให้ดู ผัดจับฉ่ายคือแบบกลมกล่อมมากเราจะมา pork chop นะครับ คือถ้าใครแบบไปดูประวัติจะรู้ว่ากุ๊กช็อปในกรุงเทพอ่ะคือจริงๆแม่งมีเยอะเลยแล้วทุกร้านก็คือมี pork chop แต่ถ้านะแบบวันนี้พศนี้นะไม่มีกุ๊กช็อปที่ไหนทำ pork chop อร่อยเท่าที่นี่นะคุณยืนยันเลย แล้วต่อไปสตูลิ้นนี่นะนี่ก็คือลิ้นวัวใช่ป่ะ ดูความยุ่ย ดูความยุ่ยเอาอีกทีดูความยุ่ย วันนี้อร่อยครับ ว้าว โอ้โหโคตรซีหมี่ที่นี่โคตรอร่อยเลยครับไม่ต้องใส่จิ๊กโชว์เลยอะรสชาติคือแบบโคตรสุดเดี๋ยวเราจะมาทำไก่ให้ดูว่ารุ่นนี้เขาเบอร์ไหนโอ้โหเป็นไงล่ะ น้ำแกงคือแบบซดได้อะคือคนที่แบบกินเผ็ดไม่ได้ก็กินแกงไก่แบบสไตล์จีนได้แต่มันจะต่างจากแบบแกงกะหรี่ไก่ในโย่งที่เยาวราชหรือว่าจะต่างจากแบบแกงกะหรี่ร้านอื่นๆนะมันแกงกะหรี่สไตล์กุ๊กช็อปก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยจะมีแบบสีเหลืองแบบสดเลยแล้วก็น้ำเนี่ยจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนของอินเดียหรือว่าจะไม่ได้แบบเหมือนของแขกแต่ว่ารสชาติคือแบบเป็นแบบ perfect match กับขนมปังเลยขนมปังจิ้มลงไปสไตล์เด็กอ้วนนะต้องทานเนยที่ขนมปังก่อน อันนี้มันโคตรอร่อย แล้วก็นี่แหละนี่คืออาหารกุ๊กช็อปคือซึ่งคนดูส่วนใหญ่จะเกิดไม่ทันได้เพราะว่ามันค่อยๆหายไปจากเมืองไทยทีละร้านทีละร้านจนแบบเหลือไม่กี่ร้านแต่วันนี้สาเหตุที่เรามาเพราะเราอยากให้รู้ว่าต้นกำเนิดของกุ๊กช็อปจริงๆในเมืองไทยกุ๊กช็อปคืออะไรก่อนแล้วร้านแรกที่เปิดในเมืองไทยจนถึงวันนี้คือร้านไหนยังหลงเหลืออยู่แล้วเราเลยพามาร้านแรกแบบแรกจริงๆเลยร้านนี้แบบเป็นคนรุ่นอากงอาม่าทุกคนรู้จักดีแล้วนี่ก็คืออาหารฝรั่งที่เป็น inspiration ให้กุ๊กชาวจีนเอาเข้ามาเปิดร้านอาหารในเมืองไทยเป็นสไตล์กุ๊กช็อปจนมีรากเหง้าของวัฒนธรรมยาวนานมาถึงทุกวันนี้เรียกว่าในรอบแบบหลายสิบปีเลยที่มีการเปิดกุ๊กช็อปใหม่ขึ้นมานั่นก็คืออังมออยู่ตรงสุขุมวิท36เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวเราไปถ่ายกันสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ iTAN TV แล้วนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สนใจโฆษณาติดต่อ 089-565-4242